สวัสดีครับ ข่าวนอกลู่เสาร์อาทิตย์มาแล้ว นอกลู่แรกเราไปกันที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ไปตลาดที่ถนนภราดรอำเภอทุ่งสง ตลาดอื่นๆ นิยมเรียกกันว่าถนนคนเดิน แต่ที่นี่เป็นตลาดมอเตอร์ไซค์ เป็นตลาดเดียวในเมืองนครที่คนมาจับจ่ายใช้สอย ขี่มอเตอร์ไซค์ซื้อของในตลาด ไม่มีรถยนต์ขับผ่าน ตลาดมีความยาวกว่า 2 กิโลเมตร เปิดตั้งแต่เที่ยงคืนยันเที่ยงวัน ทุกวันจะมีพ่อค้าแม่ค้านำข้าวของมาวางขายทั้งสองข้างทาง และปิดไม่ให้รถยนต์ผ่าน แต่มอเตอร์ไซค์ขี่เข้าได้ มีทั้งคนเดินและรถมอเตอร์ไซค์วิ่งกันขวักไขว่อยากได้อะไรก็จอดมอเตอร์ไซค์ซื้อกันตรงนั้นเลย ไม่ต้องลงจากมอเตอร์ไซค์ เจ้าของมอเตอร์ไซค์คันนี้พาน้องหมานั่งมอเตอร์ไซค์มาตลาดด้วย พ่อค้าขายถั่วต้มคนนี้คัดถั่วต้มไปทานถั่วต้มของตัวเองไปด้วย แสดงว่าของที่ร้านอร่อยจริง พอถึง 11 นาฬิกาก็เปิดให้รถยนต์เข้ามาได้ คุณวีนาธนาวุฒิหรือพี่แมวที่มาจับจ่ายที่ตลาดมอเตอร์ไซค์ทุกวัน เพราะเปิดร้านอาหาร
จะมีที่เดียวเลย
เล่าให้ฟังว่าที่ใช้มอเตอร์ไซค์ซื้อของกัน เพราะตลาดยาวกว่า 2 กิโล เชื่อมต่อกับตลาดเทศบาลเมืองทุ่งสง หากต้องเดินซื้อของก็จะไม่สะดวก จึงขี่มอเตอร์ไซค์ขี่จักรยานซื้อของในตลาดกันมาอย่างนี้กว่า 50 ปีแล้ว หากเป็นคนทุ่งสงก็จะมองว่าเป็นเรื่องธรรมดา แต่ถ้าเป็นคนจากที่อื่นมา อาจเห็นว่าแปลกไม่เคยเห็นมีที่ไหน
จะมีที่เดียวเลยขับมอเตอร์ไซค์กัน
ใช่ค่ะ
มันสะดวกดีหรือว่ายังไงมัน
มันสะดวกดี บางถ้ามันเป็นรถพ่วงมันขับลำบาก แต่ถ้ามอเตอร์ไซค์มันก็สะดวก
ครับ
มันเป็นตลาดยาวอะค่ะ มันเป็นยาวแล้วก็ทีนี้ถ้าเดินมันก็ไม่สะดวก
มาซื้อของที่ตลาดนี้ต้องขับมอเตอร์ไซค์ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครับ